นางสาวบุญเรืองปลอดภัยนะคะ นักวิชาการหลักประกันสุขภาพ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้นะคะก็จะนำท่านผู้ชมทุกท่านได้มารับฟังกับการดำเนินงานนะคะ เรื่องของการเข้าถึงสิทธิหลักประกันสุขภาพนะคะ ของผู้มีปัญหาสถานะสิทธิทางทะเบียนค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะจากที่เราได้ทำงานร่วมกันกับภาคีเครือข่ายนะคะ ที่มีส่วนร่วมในเรื่องของการพัฒนาเรื่องการเข้าถึงของคนไทยที่มีปัญหาสถานะสิทธิทางทะเบียน หรือคนที่ยังไม่มีบัตรประชาชนนะคะ ให้ได้การทำบัตรประชาชนนั่นคือกระบวนของการจัดเก็บสิ่งส่งตรวจค่ะ ซึ่งในเขต สิบเอ็ด ของเรานะคะ เรามีหน่วยบริการที่เข้าร่วมโครงการตรงนี้ก็คือโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ ที่ได้อาสานะคะ เป็นโรงพยาบาลต้นแบบนำร่องในการดำเนินงานนะคะ ที่จะช่วยแบ่งเบาลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เขต สิบเอ็ด เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนบนของพวกเรานะคะ ได้เข้าถึงกลไกการตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะซึ่งเกิดจากความร่วมมือของภาคีเครือข่ายนะคะ ซึ่งหน่วยงานที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ที่เข้ามาร่วมดำเนินการนะคะ ก็คือก็จะมีทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะ กรมการปกครองค่ะ แล้วก็ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ภาคีเครือข่ายภาคประชาชนของเรานะคะ ที่ได้ร่วมกันค้นหา และก็ทำการประสานงาน และก็ส่งข้อมูลต่อมาให้ประชาชนได้เข้าถึงกระบวนการการตรวจสอบนะคะ แล้วก็จัดเก็บสิ่งส่งตรวจนะคะ นั่นคือการจัดเก็บ ดี เอ็น เอ นะคะ ซึ่งทางโรงพยาบาลชุมพรของเราก็ให้บริการนะคะ อย่างดีค่ะ แล้วก็อำนวยความสะดวกด้วยค่ะ และสิ่งสำคัญค่ะ ทำให้ประชาชนคนไทยนะคะ ที่เกิดบนผืนแผ่นดินไทยได้เข้าถึงระบบหลักประกันสุขภาพที่เท่าเทียมที่เขาคนนั้นจะได้รับสิทธิสวัสดิการตามที่รัฐจัดให้เหมือนกับคนไทยคนอื่นอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม
เรื่องนโยบายการเพิ่มสิทธิ์ให้แก่ประชาชนที่ยังเข้าไม่ถึงสิทธิบริการ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิการใช้บัตรประชาชน หรือว่าการรักษาทางด้านสุขภาพ โดยเฉพาะประชาชนที่ยังไม่มีถิ่นฐานชัดเจน ทางจังหวัดชุมพรเองก็มีประชาชนกลุ่มนี้อยู่พอสมควร เพราะว่าเป็นจังหวัดที่มีส่วนติดต่อกับเขตชายแดน ผู้รับบริการส่วนนี้ก็เป็นเป็นคนไทยพูดภาษาไทยได้ แต่ว่าเขาไม่มีบัตรประชาชนแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงบริการทางด้านสุขภาพเหมือนประชาชนคนไทยคนอื่นๆ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีนโยบายที่จะจะให้ ทุกหน่วยงานของของกระทรวงเนี่ยโดยเฉพาะโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ในพื้นที่ที่รับผิดชอบเนี่ย ได้ช่วยดูแลคนไข้ในกลุ่มนี้ หรือประชาชนในกลุ่มนี้เพื่อให้เขาสามารถเข้าถึงบริการ แล้วก็สามารถได้รับการรักษาคุ้มครองทางด้านสุขภาพเช่นเดียวกับคนไทยทุกคนเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะที่จะชักชวนร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆ ซึ่งเป็นหน่วยงานของ กระทรวงต่างๆของรัฐบาลเนี่ย จะได้มาร่วมมือกัน เป็นภาคีแล้วก็สามารถทำให้เขา ได้รับการตรวจยืนยันสิทธิ์ตัวตนตรวจ ดี เอ็น เอ อะไรให้ได้ครบ ในครั้งเดียวในขั้นตอนเดียวลงโดยที่โรงพยาบาลรับหน้าที่เป็นเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ส่งต่อไปให้หน่วยงานอื่นจัดการต่อ โดยที่ สามารถนัดประชาชนหรือนัดผู้ป่วยกลุ่มนี้มาในครั้งเดียว โดยที่ไม่ต้องไปติดต่อในหลาย ๆ ที่ ทำให้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ทางกระทรวงก็อยากจะ ให้บริการอย่างเต็มที่โรงพยาบาลก็รับสนองนโยบายนั้นครับ
บัญชีธนาคาร บัตร สวัสดิการของรัฐอะค่ะ แล้วก็พวกบัตรสามสิบอะไรอย่างนี้ที่ต้องใช้บัตรประชาชนในการยืนยันก็ทำไม่ได้ทั้งหมดเลยค่ะ บัตรประชารัฐก็ไม่ได้ บัตรธนาคารก็ทำไม่ได้ ใช้ไม่ได้
ครับพวกเราทำงานที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ที่พวกเราได้ มาทำเรื่องคนไทย ไม่มีเลขบัตรประชาชนนะครับ ความสำคัญที่ว่าเราเล็งเห็นตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าพวกเราเป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่ต้องทำงานในโรงพยาบาล และจะมีคนไข้อยู่กลุ่มที่เขาไม่มีสิทธิ์เหมือนชาวบ้าน เนื่องจากเขาไม่มีเลข สิบสาม หลักนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่าสงสารนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์ความเป็นคนไทย เขาจะอยู่แบบไร้สิทธิ์นะครับ เราเห็นปัญหานี้นะครับ เราก็เลยเริ่มต้นที่จะทำโครงการนี้นะครับ
ถ้าเราไม่ทำเรื่องนี้นะคะ คนกลุ่มนี้ก็คือ ไม่กล้าที่จะมาโรงพยาบาล เพราะว่าถ้ามาแล้วหนึ่งไม่มีบัตรประชาชนสองสิทธิสวัสดิการเราอาจจะไม่มีตังจ่ายนะคะขออนุญาตลงไปถึงเคสเลยได้ไหมคะว่า คุณยายอะค่ะอายุตั้งเจ็ดสิบสี่ปีแล้วค่ะเมื่อคุณยายมาโรงพยาบาลปั๊บเนี่ย ไปหนูในส่วนของการรักษาพยาบาลใช่ไหมคะหลังจากที่คุณหมอรักษาแล้วอะค่ะคุณยายไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาล
ใช่ครับ
พยาบาลก็เลยส่งมาห้องสังคมสงเคราะห์ซึ่งได้มาพบกับคุณวรรณะค่ะ
ใช่ครับซึ่งวันนั้นวันนั้นสภาพของคุณยายคือตาปิดแล้วนะครับแล้วก็ต้องจ่ายค่า
คุณวรรณ
ซี ที ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทซึ่งคุณยายไม่มีเงินผมก็ได้ รับโครงการนี้ก็ได้ประสานกับสปสช นำร่องโครงการอยู่พอดีเลยก็เลย เอาคุณยายมาเป็นเคสตัวอย่างในการตรวจ ดี เอ็น เอ เคสแรกนะครับซึ่งตอนนี้ คุณยาย
ได้บัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ช่วงที่ยังไม่ได้บัตรประชาชนนะคะเราได้รับการสนับสนุน และร่วมไม้ร่วมมือจากกลุ่มงานสังคมสงเคราะห์โรงพยาบาลสุราษฎร์ซึ่งอำนวยความสะดวกให้เราหลายอย่างเพราะเราบอกว่าคุณยายกำลังอยู่ในระหว่างทำบัตรประชาชนในโครงการคนไทยไร้สิทธิ์อยู่นะคะพวกเรา ภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือคุณยายแล้วก็มีโอกาสได้เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะมามอบบัตรประชาชนให้กับคุณยายแล้วก็มีสื่อมวลชนที่สนใจนะคะนำเสนอสื่อผ่านหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นผ่านช่องสามผ่านช่องเจ็ดนะคะ เป็นการประชาสัมพันธ์งานของเราไปในตัวด้วยค่ะ
สำหรับความภูมิใจของเรานะครับในการที่จะช่วยเหลือให้ คนประชาชนนะครับที่ไม่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยได้มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนน่ะ ก็คือเหมือนกับเราคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเขานะครับ
งานนี้ถือว่าทำดีมากค่ะแล้วก็ได้บุญด้วยค่ะขอบพระคุณนะคะ
โดยฐานะผมนั้นก็คือเป็น กำนันในตำบลรับผิดชอบ งานหลายหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องไทยพลัดถิ่นนะครับตอนนี้พี่น้องไทยพลัดถิ่นก็ได้รับความลำบากนะครับได้รับความลำบากเรื่องเกี่ยวกับไม่มีฐานะทางทะเบียนไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ารักษาพยาบาลนะครับแม้แต่กระทั่งลูกเล่าเรียนจะจบวิทยาลัยก็ไม่มีโอกาสที่จะไปรับปริญญานะครับผมก็อยากให้หน่วยงานที่ท่านท่านที่มีอำนาจได้รับผิดชอบนะครับก็ให้มาร่วมด้วยช่วยกันก็เคสที่ที่ผมได้ช่วยเหลือที่เป็นผลสำเร็จก็มาก็คือหนึ่งก็คือมี คนแก่อีกท่านหนึ่งที่ท่านไม่มี บัตรประชาชนลูกลูกของท่านมีทุกคนนะครับวันนั้นท่านไปรักษาโรงพยาบาลก็มีการค่าใช้จ่ายแพงมากนะครับผมก็ได้เดินเรื่องนะครับเดินเดินเรื่องได้ช่วยเขาได้ช่วยเหลือเขาอยู่ประมาณสักครึ่งเดือนนะครับเขาก็ได้รับบัตรประชาชนได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายอำเภอ นะครับอำเภอท่าแซะนะครับท่านได้อนุเคราะห์ท่านได้ทำบัตรประชาชนให้ก็ให้ความมั่นสัญญาว่าจะมุ่งมั่นนะครับให้ความช่วยเหลือแต่เมื่อเขาได้บัตรแล้วเขาจะใช้สิทธิ์โดยเป็นคนไทยที่ถูกต้องเหมือนคนไทยทั่วไปครับ